อ๋อคนละคนละอันคนละอัน
<laughs> เดี๋ยวกูเสือกก่อน <laughs> กูเสือกก่อน
อ่ะเติม
กากเติมไอ้เหี้ยเขาเติม
แล้วลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมพอง กูว่ากูช่วยไอ้เหี้ยราชาไก่ดีไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่เสือกก่อนกูถ่ายทอดสดนะบูมบูมกูถ่ายทอดสดนะ
ช่วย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  ช่วยช่วย
เติมมันหนักหัวพ่อเหรอใครเติมไหมกูเติมกูยังเติมกูเติมแค่ร้อยห้าสิบ
ไม่เดิม อ้าวเป็นดิมอยู่สตาร์โต๊ดว่ะไอ้เหี้ย
เหรอ
เออดูดิ
เอ้า งั้น เป๊ะไอสัตว์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยเดี๋ยวกูถ่ายทอดสดอยู่เพื่อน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 จะเข้าไปคุยกันก็ได้เพื่อนลากมาลากมาให้ได้อะ เดี๋ยวถ้าไม่มาจริงๆนะกูจะประกาศต่อคลิปเนี่ยว่ากูอยากเอามันมามากขนาดไหนแต่กูกำลังถ่ายทอดสดกำลังเริ่มนี่หว่ายังไม่ถ่ายไอ้เหี้ย
ที่สตรีม เป็นดิออฟไลน์เพื่อน <laughs> เฮ้ยไม่ออฟดิอยู่อยู่
คุยไอสัตว์
อยู่อยู่อยู่มันปิดออฟเฉยๆแต่มันอยู่ในแต่มันอยู่ มันกูออกเกมก่อน
มึงไม่สดสักทีวะ มันยังออฟไลน์อยู่เลยปะ
เออว่ะ
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
หาไง อาร์คเฮียอาร์คอีกสัตว์นี่
มันเป็นยังไงวะทำไมถ่ายทอดสดไม่ได้วะเนี่ยกูอยากรู้
นี่ไงกูเข้าห้องแล้ว เพย์ปอกูจะได้เข้าไปคุยถูกเขามีเฮียอะไรกัน เฮียเฮียเฮียละ เฮ้ยไอสัตว์ เอาเนี่ย